Toyota Camry 2.5G ปี 17 คันนี้นะครับ เข้าใหม่ยังไม่ได้ล้างนะฮะ เห็นสภาพจริงก่อนปรับสภาพนะครับ ราคา 579,000 นะฮะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 10,000 บาทเท่านั้น ภายนอกหรูหราครับ ภายในกว้างขวางเครื่องยนต์ 181 แรงม้านะครับ แถมเดี๋ยวยางเปลี่ยนให้ใหม่ก่อนส่งมอบอีกทีนึงนะครับผม อยากรู้ว่าคันนี้เป็นยังไง สภาพเดิมขนาดไหนนะฮะ ดูคลิปเต็มได้เลยครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมบอยเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมอยู่กับรถเข้าใหม่นะครับที่ยังไม่ได้ล้างนะครับ นั่นก็คือ Toyota Camry 2.5 รุ่น G นะครับปี 2017 นะฮะคันนี้จดทะเบียนปี 2018 ครับ เป็นสีบรอนซ์เงินเดิมๆทุกจุดครับผมสภาพนี้บอกได้เลยว่าของดีแน่นอนครับ เลขไมล์คันนี้นะอยู่ที่ 154,000 กิโลเมตรนะครับ ขายเพียง 579,000 บาทนะครับพร้อมโปรฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ 10,000 บาทเท่านั้นครับ มาดูกันที่ด้านหน้ากันก่อนนะครับ คันนี้จะเป็นตัว 2.5G นะครับผมจะได้ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ LED เรียบร้อยมาพร้อมไฟ Daytime แล้วก็ในส่วนของไฟเลี้ยว Built-in อยู่ในโคมเดียวกันนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับมีทั้งหมด 2 จุดไฟตัดหมอกมีให้เรียบร้อยนะครับผมกระจังหน้าโครเมียมสวยๆเลยนะครับผมชิ้นงานกันชนด้านหน้า ไม่มีรอยชนหนักใดๆมานะครับผมสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับรถเข้าใหม่ยังไม่ได้ผ่านการล้างน้ำหรือว่าสปาใดๆเลยนะครับ ฝากระโปรงผิวพรรณเรียมสันนะฮะแน่นอนยังคมยังสวยอยู่นะขึ้นแสงขึ้นเงาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็กระจกด้านหน้านะครับนี่พาชมพาเช็คแบบนี้เลยนะครับว่าเป็น part เดิมโรงงาน ไม่ได้มีการเปลี่ยนกระจกหรือว่าไปอุบัติเหตุใดๆมาแน่นอน ใครอยากรู้หรือว่าอยากทราบรายละเอียดอยากได้คันนี้นะฮะผมแนะนำดูคลิปนี้ให้จบจะได้เห็นถึงรายละเอียดตัวรถแบบชัดเจนแล้วก็ตรงไปตรงมา เพราะว่าวันนี้ผมพาชมสภาพแรกรับของตัวรถ ที่ยังไม่ได้ผ่านการล้างน้ำหรือว่าสปา เอาไปปรับสภาพใดๆเลยนะครับ แต่ส่วนรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะ เดี๋ยวเราไปดูแลปรับสภาพทำสปากันอีกรอบนึงนะครับผม ต่อกันที่ตัวล้อแม็กนะครับ เป็นล้อขอบ 17 นิ้วของเดิมโรงงานเลยนะครับผม ส่วนยางปัจจุบันเริ่มเสื่อมสภาพไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวตรงนี้นะครับผมจะเปลี่ยนยางให้ใหม่ก่อนส่งมอบนะครับผม แล้วมาดูโครงสร้างภายในตัวซุ้มล้อนะครับ เดิมๆแบบนี้เลยนะครับ พวกโช้คเดิมนะครับไม่ได้มีการตัดต่อหรือว่าไปโหลดเตี้ยใดๆเพิ่มมาน็อตแต่ละจุดไม่มีรอยไขรอยแกะออกไปนะครับผม เครื่องยนต์นะครับเป็น Dual VVTi นะครับผมอึดถึกทนแล้วให้เรื่องความประหยัดน้ำมันนะฮะกระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยว ปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับ เส้นสายด้านข้างยังคมสวยชัดเหมือนเดิม มือจับประตูนะครับเป็นโครเมียมนะครับผมส่วนกุญแจได้เป็น keyless นะครับสามารถปลดล็อกรถแตะตรง แถบตรงนี้ได้เลยนะครับ มาเดี๋ยวเข้ามาดูในส่วนของรายละเอียดภายในกันต่อนะครับ สำหรับภายในรถคันนี้นะครับห้องโดยสารของ Camry 2.5G คันนี้นะฮะจะได้เป็นโทนสีดำนะครับแล้วก็เบาะหนังสีส้มนะฮะเป็นเบาะหนังแท้นะปรับไฟฟ้าคู่หน้าได้ 8 ทิศทางเรียบร้อยนะครับสภาพยังดีนะครับไม่มีขาดไม่มีแตกนะครับผมสภาพสวยๆเลยนะครับเป็นเบาะหนังสีส้ม ดูแลรักษาง่ายนะครับโฉมนี้หากันเยอะนะครับสำหรับเบาะหนังสีส้มนะครับ วันนี้ผมมีส่งมอบแล้ว ใครหาอยู่รีบมาจัดเลยนะครับ เพราะว่าไปไวแน่นอนเข้ามาไม่ค่อยบ่อยนะครับ แผงคอนโซลนะครับก็ตกแต่งด้วยลายไม้นะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ ผิวสัมผัสค่อนข้างดีเลยนะครับผมส่วนจอกลางเนี่ยรองรับบลูทูธนะครับผมมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะครับ มีในส่วนของ cruise control ให้นะครับผมจอกลางเนี่ยยังมีกล้องถอยให้ด้วยนะครับ แล้วก็แอร์ออโต้แบบดิจิตอลแยกซ้ายขวาอิสระได้ด้วยนะครับผม นะครับสภาพตัวรถสวยๆเลยโครงสร้างตัวรถน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับนี่ นะสีสวยนะไม่ได้มีการไล่ทำทรงทำสีมา มี parking sensor พร้อมนะครับ blind spot เตือนมุมอับสายตานะครับ กระจกปรับพับออโต้ปุ่ม push start มีมาให้เรียบร้อยนะฮะในส่วนของแป้นเบรกแป้นคันเร่ง ไม่มีรอยสนงสนิมหรือว่าช้ำจากการใช้งานหนัก เจ้าของเดิมเนี่ยก็ติดตั้งพรมแบบ diamond cut มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ กระจกตัดแสงออโต้นะครับ เกียร์อัตโนมัตินะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ ภายในสภาพกริบๆแบบนี้นะฮะ แผงประตูเดิมสภาพสวยไม่มีช้ำเลยนะครับผมสปอร์ตเม็ดอาร์ตตรงประตูนะฮะเรียงตัวครบๆนะฮะที่วางแขนวัสดุหนังบุนุ่มอย่างดีนะฮะที่ แผงประตูตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยลายไม้สภาพสวยๆ กระจกเป็นระบบไฟฟ้าออโต้4บานนะครับผมส่วนตัวเบาะเนี่ยฝั่งคนขับสามารถ Memory Seat ได้ 2 ตำแหน่งนะครับนี่ถือว่าสะดวกตอบโจทย์กับคนที่มีคนขับหลายมือนะครับนี่ scuff plate เงาๆแบบนี้เลยนะครับ สีเดิมครับไม่ได้มีการกลับสีเปลี่ยนสี นะน็อตแต่ละจุดไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับ จุดสติกเกอร์ label ต่างๆ อยู่ครบถ้วนนะฮะไม่ได้มีรอยสาดสีหรือว่าพ่นสีทับไปแต่ยังไงนะครับผมส่วนหลังคาตัวรถนะ สวยๆเลยนะสีเดิมบางๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่ได้มีการพลิกคว่ำหรือว่ากลับหัวกลับตลบมาแน่นอนนะครับผมก่อนที่จะรับรถเข้ามานะฮะจะมีทีมช่างของเราตรวจสอบตรวจเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับทั้งหมด 200 กว่ารายการนะครับ ว่ารับประกันเลยคันนี้โครงสร้างเกรด A แน่นอนครับผม มาดูกันที่เบาะด้านหลังกันบ้างนะครับ ก็กว้างขวางครับนั่งสบายนะครับ มีที่เท้าแขนนะตรงกลางพร้อมกับที่วางแก้ว มีแอร์หลังให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่พร้อมใช้งานเลยนะครับ ผมภายในสะอาดสะอ้านพร้อมใช้งานน่าใช้นะครับ นี่ขนาดรถยังไม่ได้ปรับสภาพหรือว่าเอาไปสปาใดๆนะ โดยรวมถือว่าโอเคใช้ได้เลยนะครับ นี่นะเม็ดอาร์ตเดิมโรงงาน น็อตแต่ละจุดไม่มีรอยไขไม่มีรอยแกะนะครับ scuff plate เงาเงาสวยๆนะครับ แผงประตูเดิม สภาพสวยไม่มีช้ำนะครับ ผมที่วางแขนต่างๆ อยู่ในสภาพสมบูรณ์ มีม่านด้านหลังให้ด้วยนะครับสำหรับตัวคัมรี่นะครับ ก็ให้ความเป็นส่วนตัวในการโดยสารนะครับผม มาดูกันต่อในส่วนของด้านท้ายนะครับ สำหรับด้านท้ายเนี่ยก็จะเป็นไฟท้ายเป็นแบบ LED นะครับ ดีไซน์ก็เรียบหรูนะครับ มีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้เรียบร้อยนะครับผม ฝากระโปรงท้ายเปิดได้กว้างเก็บของได้เยอะนะครับผม แต่ว่ามีจุดสังเกตนิดนึงนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเก็บงานเก็บรายละเอียดให้นะครับ มันน่าจะเป็น รอยถากออกมานะครับผม ด้านท้ายเขายังมีเซ็นเซอร์ให้อีก 4 จุด มีกล้องถอยให้เรียบร้อยนะครับผม นะครับ สภาพสวยๆ เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ ในส่วนของที่เก็บสัมภาระกันต่อนะครับ นี่ครับกว้างขวางเลยเปิดได้กว้างๆนะครับ เก็บสัมภาระได้แน่น ๆ เลยนะฮะด้านล่างนะครับในส่วนของที่เก็บชุดยางอะไหล่นะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ สมบูรณ์เรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่ต่างๆนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ นี่ครับโครงสร้างหลักเดิมนะครับ นี่ตะเข็บเดิมนะครับแมทอาร์ตเดิมโรงงาน รถไม่ได้มีการชนไม่ได้มีการกระแทกใด ๆมานะครับ ผมสังเกตตามจุดน็อตฝาท้ายนะครับ จะไม่มีรอยไขรอยแกะออกไปนะครับ แสดงว่าฝาท้ายเดิม ไม่ได้โดนแกะซ่อมหรือว่าการชนจากด้านท้ายมาแน่นอนนะครับ รับประกันนะครับไม่มีอุบัติเหตุหนักมาแน่นอน เราคัดเฉพาะรถสวยแล้วก็อุบัติเหตุหนักจมน้ำเนี่ยไม่ได้เข้ามาขายให้แน่นอนครับ แล้วก็มีรับประกันหลังการขายให้นะครับ รับประกันเนี่ยก็คือรับประกันเลยนะครับว่ารถเนี่ยไม่เคยผ่านการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำหากซื้อไปแล้วตรวจพบเจอภายหลังยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวน 100%นะครับดูด้านหลังเนี่ยครับกระจกเนี่ยยังเป็น part เดิมโรงงานนะครับไม่ได้มีการแกะเปลี่ยนหรือว่าเอาไปแกะซ่อมใดๆมานะครับผม แล้วก็ใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เบอร์โทร 0831318826 add ไลน์เบอร์โทรนี้ก็ขึ้นนะครับ ด้านท้ายเดี๋ยวเก็บงานให้นะครับ ตรงนี้นะไม่ต้องห่วงนะครับ ของเราขายรถที่ปรับสภาพพร้อมใช้นะครับ ก่อนส่งมอบรถนะครับจะมีการตรวจสอบตรวจเช็คนะฮะเรื่องระบบของเหลวนะครับ แล้วก็ระบบไฟฟ้าระบบช่วงล่าง ระบบส่งกำลังต่างๆ เดี๋ยวตรวจสอบให้ก่อนส่งมอบนะครับรถพร้อมใช้แน่นอนนะครับ แผงประตูเดิมสภาพสวยเลยไม่มีช้ำนะครับผมม่านบังแดดใช้งานได้เป็นปกตินะครับ ตามซอกประตูตัวรถน็อตไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขนะสีเดิมโรงงานนะบางๆสวยๆ ไม่ได้มีรอยโป๊ทำทรงทำสีเพิ่มเข้ามาแต่อย่างใดนะครับผมนะใครที่สนใจนะฮะและอยู่ต่างจังหวัดนะฮะไม่สะดวกเดินทางมาดูรถตัวจริงก็สามารถดูคลิปนี้ตัดสินใจจองเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านนะโอนจองในบัญชีของเจ้าของบริษัทผมนะครับ คุณวชิระนรงค์เพชรนะครับผมเดี๋ยวผมส่งไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ใครอยากซื้อสดก็จะสามารถจัดได้เช่นเดียวกันนะครับผมนะออกรถได้ง่ายไม่ยุ่งยากครับผมนะใครเครดิตดีใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้เลยนะครับ ตามซอกประตูเดิมๆตะเข็บเดิมนะครับ scuff plate เงาๆแบบนี้นะครับ จุดนะฮะสติกเกอร์ตัวรถแนบสนิทเรียบเนียนนะฮะไม่มีรอยแกะเกาไม่ได้มีรอยสาดสีนะหัวน็อตแต่ละจุด ไม่ได้มีรอยไขรอยแกะแต่อย่างใดนะครับ หัวน็อตยังคมยังสวย ประตูเดิมไม่ได้มีการแกะซ่อมอ่ะลืมแจ้งไปนะคันนี้นะให้กุญแจสำรองมาครบ 2 ดอกแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ ยังมีนะครับระบบ Wireless Charger ตรงนี้นะเครื่องเสียงได้ JBL นะครับลืมแจ้งระบบออปชันตรงนี้ไปนะถือว่าเครื่องเสียงดีนะครับเพลงเพราะนะครับกระหึ่มแน่นอนได้เครื่องเสียง JBL ตัว 2.5G ก็ถือว่าเป็นตัวท็อปนะครับของตัว Camry นะฮะเป็นเครื่องยนต์ 2,500 cc นะฮะ มาเดี๋ยวมาส่องในส่วนของรายละเอียดของห้องเครื่องกันต่อนะครับ สำหรับตัวเครื่องยนต์นะครับก็เป็นเบนซินขนาด 2.5 ลิตร 4 สูบนะฮะ Dual VVTi นะครับให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 181 แรงม้า แรงบิด 231 นิวตันเมตรนะครับ ขับสนุกประหยัดน้ำมัน อัตราการเร่งค่อนข้างดีครับ และที่สำคัญ Toyota Camry ตัว 2.5G นะฮะรุ่นนี้ทนทานนะแล้วก็ดูแลไม่จุกจิกครับ เครื่องเดิมครับไม่เคยผ่านการติดแก๊สใดๆมานะฮะมาร์คสีตามสีอยู่ครบๆนะครับ ไม่มีรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะครับ นี่คือสภาพห้องเครื่องที่ยังไม่ได้ผ่านการล้างหรือว่าสปาใดๆนะ สภาพสวยมากครับ โช้คเดิมนะครับ เม็ดอาร์ตเบ้าโช้คเรียงตัวครบสวยงามนะฮะมาร์คสีอยู่ครบ หัวน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยแกะรอยไขออกไปนะครับ ปั๊มเดิมโตโยต้านะครับชัดเจนเลยนะครับผม ส่วนแผ่นกันความร้อนสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับ รวมถึงพวกจุดสติกเกอร์ต่างๆ ที่แปะมาจากฝากระโปรงเดิมจากโรงงานเนี่ยยังอยู่ครบนะฮะ พวกรอยอาร์คเดิมโรงงานนะครับ รูกลมของฝากระโปรงนะพวกรูระบายความร้อนยังคมยังสวยอยู่นะฮะน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไข รวมถึงแก้มด้านในเช่นเดียวกันนะครับ โช้คฝั่งนี้เดิมๆเลยนะครับ มาร์คสีอยู่ครบนะฮะรอยอาร์คเดิมอยู่ครบตะเข็บเดิมนะครับสำหรับตัวโช้ค แก้มซ้ายนะครับไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวหรือว่ารอยชนหนักรอยยุบตัวใดๆมานะครับผมบอดี้เดิมๆทั้งคันนะครับผมเนี่ยครับรับประกันนะครับ มีรับประกันให้นะครับไม่ชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำตัดต่อนะครับผมหากซื้อไปแล้วตรวจพบเจอภายหลัง ยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวน 100%นะครับแล้วก็ใครที่ติดต่อหาผมนะครับยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้ 1 ปีนะฮะดูแลได้ทั่วประเทศนะครับรถเสียมีปัญหาแบตหมดนะเปลี่ยนยางอะไหล่นะสามารถใช้บริการนี้ได้ไม่จำกัดจำนวนรอบนะครับมีบริการนี้ให้ 1 ปีเต็มๆเลยนะครับสรุปกันอีกครั้งนะครับสำหรับตัว Camry 2.5G ปี 17.18 คันนี้นะครับราคาเพียง 579,000 ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 10,000 บาทครับใครกำลังมองหารถซีดานหรูนะนั่งสบายประหยัดคันนี้ผมว่าตอบโจทย์แน่สนใจนะติดต่อเบอร์โทร 0831318826 นะฮะแอดไลน์เบอร์โทรนี้ก็ขึ้นนะครับผมหรือจะแวะเข้ามาดูรถตัวจริงที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย 68 แยกที่ 1 ก็ได้นะครับ โทรนัดเข้ามาก่อนเดี๋ยวผมจะได้เตรียมรถไว้รอนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ